ผมรีวิวการแกะแบบง่ายๆนะครับบ้านๆ เราแกะมาเพื่อทำความสะอาดนะครับบางท่านแกะมาเพื่อทำความสะอาด บางท่านแกะมาเพื่อ ซ่อมบอร์ดนะครับ สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ วันนี้มาแกะเครื่องกันเป็น notebook ASUS โมเดลอยู่ตรงนี้นะครับเป็นโมเดล K456U โอเคเราแกะกันเลยครับ ตำแหน่งน็อตนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นช่องใส่แรม ช่องใส่แรมใส่น็อตก่อนนะครับ นี่ครับแงะขึ้นมาได้เลยจะมีรูแงะใส่ จะมีน็อตตำแหน่งตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เหลือก็ไขน็อตนะครับปกติ ต้องสังเกตนะครับน็อต ASUS สั้นยาวจะไม่เท่ากันนะครับความสั้นยาว ขนาดจะเท่ากันนะครับยกเว้นมุมบานพับจะใหญ่กว่า ผมรีวิวการแกะแบบง่ายๆนะครับบ้านๆ เราแกะมาเพื่อทำความสะอาดนะครับบางท่านแกะมาเพื่อทำความสะอาด บางท่านแกะมาเพื่อ ซ่อมบอร์ดนะครับ ผมแกะมาเพื่อซ่อมบอร์ดนะครับแต่รีวิววิธีการแกะให้เพื่อนๆดู นะครับ ท่านลูกค้าไขมาหลายรอบนะครับ จนน็อตจะ ไม่ค่อยลงนะครับขั้นตอนต่อไปก็ใช้ปิกกีตาร์เหมือนเดิมนะครับผมใช้ปิกกีตาร์นะครับ รุ่นนี้มีน็อตตำแหน่งตรงนี้ไหมผมไม่มั่นใจ ขออนุญาตนะครับ บางรุ่นจะมีน็อตตำแหน่งตรงนี้นี่ครับจะมีน็อตอยู่ใต้ หมุดอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ไม่มีนะครับมีด้านซ้ายนะครับมาพลิกท้องขึ้นมา โอเค ใช้ปิกกีตาร์เหมือนเดิมนะครับ เปิดขึ้นมา ปิกกีตาร์เซาะนะครับเซาะร่อง ขอบนี้เลยนะครับ ขอบด้านนี้ต้องระวังหน่อยครับจะ นี่นะครับ โอเค พับลงมาหน่อยนะครับมันจะมีตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับ นี่ โอเคหลุดแล้วนะครับ ยกขึ้นมาได้เลย นี่เป็น body หลังของ notebook รุ่นนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ ถอดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ อย่างอื่นเดี๋ยวว่ากัน แบตเตอรี่ต้องอันดับหนึ่ง แบตเตอรี่ก่อนนะครับแล้วก็ ถอดแบตเตอรี่ก่อน ไขน็อต2ตัวนะครับ ยกขึ้นมา แบตเตอรี่ แล้วก็ ผมถอดฮาร์ดดิสก์นะครับ ซึ่งสายแพร ลำโพงนะครับ ด้านนี้ด้วยด้านนี้จะเป็นI/O นะครับ I/O นี่สามารถ ดันขึ้นได้เลยนะใช้เครื่องมือผิดประเภทอีกแล้วนะนี่ I/O USB กับ Sound นะครับ ก็เป็น reader ไขน็อตฮาร์ดดิสก์นะครับ ตำแหน่งนี้1ตัว และก็ ตำแหน่งนี้1ตัวนะครับ สไลด์นะครับไปทางด้านขวา ยกขึ้นมาได้เลย แล้วก็ไขน็อตนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับตัวนี้ สายงานช่างชอบทำหักบ่อยนะครับไขน็อตนะครับแล้วก็ ยกขึ้นมาได้เลยนะครับ สายช่างหักบ่อยนะครับอันนี้ หักคือตรงนี้นะครับ connector ที่รอบหน้าจะไม่เจอฮาร์ดดิสก์ นี่นะครับ ต่อไปก็ถอดซีรอมนะครับไขน็อตตำแหน่งตรงนี้นะครับ สไลด์นะครับไปทางด้านขวาเหมือนเดิม ต่อไปเราก็ ถอด นี่ก่อนนะครับ สาย Wi-Fi นะครับ แล้วก็ แพรคีย์บอร์ด นะครับดันขึ้นมานิดนึงครับดันขาวๆแล้วก็ลูด ดึงลงไปเหมือนกันครับอันนี้แพรทับแพร แล้วก็อันนี้จะเป็นสายแพรหน้าจอนะครับ นี่ครับ โอเคทีนี้เราก็ถอดน็อตนะครับ ถอดน็อตพัดลมก่อนก็ได้ครับ พัดลม CPU เดี๋ยวเราจะยกพร้อมกันเลยนะครับถอดสาย power ก่อน สายไฟเลี้ยงของพัดลม CPU นะครับ แล้วก็ จะมีน็อตนะครับสังเกตน็อตจะมีลูกศรเหมือนเดิมนะครับน็อต ลูกศรชี้เข้า ไปที่หัวน็อตนะครับ ไขน็อตเมนบอร์ดหนึ่งตัว โอเคนะครับรอบนี้เราก็จะใช้ตัวนี้เลย นี่ครับบานพับจอ ยกเมนบอร์ดนะครับ3ตัวรวมบานพับจอ2ตัวนะครับ จะมี mark ลูกศรชี้เข้าเหมือนเดิมจะบอกอย่างนั้นครับ ยกขึ้นมา วางลงไปนะครับ นี้ก็ เรียบร้อยครับเมนบอร์ดหลุดออกมาเรียบร้อย หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเมนบอร์ดของรุ่นนี้ นะครับจะเป็นแรม onboard นะครับแรมติดบอร์ด นี่ครับ ไม่มีแรมอย่างนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ โอเคในส่วนเหลือก็จะเป็นอย่างนี้ครับบานพับจอ ไขน็อต2ตัวแล้วก็พับลงก็เป็น หลุดออกมาทั้งหมดนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปของผมแล้วชอบคลิปนะครับดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ จะทำคลิปครั้งต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ